ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ยังไม่ได้เปิดครัวไฟเลยไปก่อน
กลัวไฟ
ไม่มีอะไรให้อีทค่ะ
พี่ไปถ่ายอายเขาเดี๋ยวก็ดูกระชากวิญญาณไก่
ไก่กระชากวิญญาณ
เหี้ยแล้วนุ่มม้อยอย่างใหญ่
ทำดีๆนะ ลูกค้ามองอยู่นะน่ะ
คุณจะคิดครับ
แป๊บนะครับยังทำกับข้าวไม่เสร็จนะครับ รอแป๊บนะครับ
รายการอะไรนะ
ทำกับดินกินกับทรายกินแล้วไม่ตายก็โอเคแล้ว
คำแรกก็ติดใจคำต่อไปก็ติดคอ
ตอนนี้เชฟนุ เริ่มรังสรรค์มื้อเย็นให้พวกเราได้กินกัน และเมนูในวันนี้ ก็เต็มไปด้วยไก่ ผมว่าจบทริปนี้ผมน่าจะเบื่อไก่ไปเลย